วันนี้ก็อยู่กับพี่ fahsai นะคะ ใน fahsai l like Roblox กันนะทุกคน วันนี้พี่ฟ้าใสจะพาทุกคนมาเล่น เอาชีวิตตัวรอดจากเนซึโกะกันนะทุกคน พี่ฟ้าใสจะเอาม้วนสีแดงก็แล้วกันนะพี่ฟ้าใสชอบ แล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าใสหาของก่อนจ้าทุกคน พี่ฟ้าใสไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปหาของไปหาชุดดีกว่า พี่ฟ้าใสได้ชุดอะ นี่เลยชุดเกราะ โอ้โห สวยเท่มากเลยทุกคนดูดิ พี่ฟ้าใสใส่ชุดเกราะสวยมากทุกคนดูดิ พี่ฟ้าใสได้เครื่องประดับผมด้วย พี่ฟ้าใสได้หมวก หมวกสีชมพู เนี่ยสวยมาก เท่มากควรดูดิ พี่ฟ้าใสใช้ม้วนวิ่งเร็วก่อน พรมวิเศษ <laughs> เอาไม่ได้ ไม่เป็นไร ควรเดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะบินแล้วนะทุกคน ดูว่าเนซึโกะไปตรงไหน ควรดูดิ ควรเห็นเนซึโกะไหม เนซึโกะจังอยู่ไหนนะ พี่ฟ้าใสจะลงไปด้านล่างนะ ดูว่าเนซึโกะจังอยู่ตรงไหน เนซึโกะจ้า เนซึโกะ เอ้ย พี่ฟ้าใสเห็นชื่อเนซึโกะแล้ว เฮ้ยทุกคนนั่นไง เนซึโกะ เนซึโกะจ้า เนซึโกะ เนซึโกะจัง เฮ้ยเนซึโกะจังอยู่ด้านบนทุกคน เดี๋ยวพี่ฟ้าใสไปดูสิ เฮ้ยนี่ไงเนซึโกะจัง เนซึโกะ เฮ้ยอย่าทำน้องเนซึโกะสิ เนซึโกะจ้า เนซึโกะอยู่ไหนอะทุกคน เดี๋ยวพี่ฟ้าใสไปดูสิ เฮ้ย ตอนนี้เนซึโกะกำลังต่อสู้กับเพื่อนของเราอยู่นะทุกคน งั้นพี่ฟ้าใสลองดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ เนซึโกะอยู่ไหน เฮ้ยนั่นไง เนซึโกะบินอยู่ตรงนั้น พี่ฟ้าใสจะแอบลงไปด้านล่างสักหน่อย นี่เดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะพาทุกคนไปหาเนซึโกะกัน เนซึโกะอยู่ด้านบนทุกคน เดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะขึ้นไปดู พี่ฟ้าใสดูไม่ทันอ่ะ อ้า เนซึโกะอย่าอย่าทำ อย่าทำเรา เนซึโกะ เมื่อกี้เนซึโกะทำพี่ฟ้าใสทุกคนดูดิ เนซึโกะ ตอนนี้เนซึโกะกำลังฆ่าชีวิตเพื่อนไปแล้วทุกคน คนเออ เออ เนซึโกะจะตามพี่ฟ้าใสมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้เขากำลังจัดการเพื่อนอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เนซึโกะอยู่ด้านล่างพี่ฟ้าใสนี่ อ้า อ้า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่แล้วทุกคน นี่เนซึโกะก่อนเฮ้ยเนซึโกะตามเพื่อนไปตอนนี้ คนตอนนี้เนซึโกะตามเพื่อนไปเออ นั่นไงเนซึโกะจ้า อย่าอย่าทำเราอย่าทำเราเฮ้ยพี่ฟ้าใสเกือบตุยแหละทุกคนดูดิ เปอร์เซ็นต์พี่ฟ้าใสจะหมดแน่นอนเลยพี่ฟ้าใสเกือบตุยอ่ะทุกคน แย่แล้วเนซึโกะจังอยู่ไหนอะทุกคน เนซึโกะเฮ้ยนั่นไงเนซึโกะ ไปเร็ว ทุกคนนี่เนซึโกะ เฮ้ยทุกคนเนซึโกะมาแล้วเนซึโกะมาแล้วเนซึโกะมาแล้ว นี่ดีกว่าทุกคนเออ เออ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  โอ้โหพี่ฟ้าใสตุยเลยทุกคน เนซึโกะจังทำร้ายพี่ฟ้าใส เดี๋ยวพี่ฟ้าใสเอาใหม่ก็ได้กันทุกคน เดี๋ยวขอใช้ม้วนแห่งความเร็วก่อนนะ วันนี้พี่ฟ้าใสจะใส่หมวกสีชมพู พูนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าใสหา หาของก่อน นี่ไงชุด เอาชุดเกาะนี้แหละทุกคน เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยทุกคนเมื่อกี้ คนอ่ะพี่ฟ้าใสจะไปเอาพรมวิเศษมาก่อนจ้ะคน ขึ้นไป ข้างบนเป็นมึงจ้า เดี๋ยวนึงพี่ฟ้าใสกำลังตั้งตัวอยู่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปติดติดบั๊ก ติดบั๊กกันทุกคน เฮ้ยนั่นน่ะเห็นชื่อเนซึโกะแล้วก็รู้แล้วว่าเนซึโกะต้องอยู่ด้านนั้น เนซึโกะเฮ้ยเนซึโกะยักษ์อยู่ตรงนั้นคน พี่ฟ้าใสจะขึ้นไปดูนั่นไงเนซึโกะทุกคน เออเนซึโกะมาแล้วทุกคน หนีก่อนหนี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 แล้วหนีแล้วเนซึโกะมาไม่นะเนซึโกะอย่าทำพี่ฟ้าใสเออ เนซึโกะทำพี่ฟ้าใสทุกคน พี่ฟ้าใสตุยเลย เดี๋ยวพี่ฟ้าใสให้ดูรูปตรงนี้ก่อนไปจัดการเนซึโกะ เนี่ยรูปน่ารักมากเลยทุกคนนี่รูปภาพของเนซึโกะ ส่วนนี่คือตอนที่เนซึโกะกลายเป็นอาสูนะทุกคนดิ เนี่ยเนซึโกะเป็นอาสูเนี่ยสองภาพนี้คือเนซึโกะเป็นอาสู ส่วนนี้คือเนซึโกะในภาพปกตินะทุกคน เฮ้ยเขามีหน้าให้เราด้วยทุกคน เฮ้ยนี่เขามีหน้าให้พี่ฟ้าใสด้วยพี่ฟ้าใสขอเปลี่ยนหน้ามั่งนะทุกคน แต่ เอ๊ะ น่ารักไหมคะทุกคน น่ารักมากมันมีแต่ที่เปลี่ยนหน้าด้วยทุกคนพี่ฟ้าใสจะเอาม้วน ความเร็วก่อนนะ ม้วนสีแดงก็คือม้วนความเร็วแต่ถ้าเป็นม้วนสีฟ้าคือม้วนแรงโน้มถ่วงนะทุกคน พี่ฟ้าใสไม่ชอบสีทองเลยชอบสีชมพู พี่ฟ้าใสเป็นผู้หญิงไง พี่ฟ้าใสก็เลยชอบสีชมพู พี่ฟ้าใสไปเอาชุดเกราะอีกแล้ว ก็ต้องเป็นชุดเกราะเดิมนั่นแหละ เพราะว่าชุดเกราะเดิมสวยกว่าชุดเกราะอื่นอีก ชุดเกราะอื่นไม่เห็นสวยเลยทุกคน นี่อันนี้เลยพรมวิเศษครับ <laughs> พิเศษนะทุกคน เดี๋ยวพี่ฟ้าใสหาเนซึโกะก่อน เนซึโกะจังอยู่ไหนอะทุกคน เดี๋ยว เอ้ยนั่นไง อยู่ด้านนู้น อยู่ด้านนู้นทุกคน พี่ฟ้าใสขี่พรมวิเศษไปดูหน่อย เฮ้ยนั่นไงเนซึโกะจัง เนซึโกะจัง เนซึโกะจังอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นั่นทุกคนนั่นเห็นยังเนซึโกะจังกำลังวิ่งไล่เพื่อนอยู่ทุกคน เข้าไปด้วยด้วย จุ๊บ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  จุ๊บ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 หนีแล้วหนีแล้วทุกคน เนซึโกะเออเออ พี่ฟ้าใสก็ไม่รอดนะทุกคน เพราะว่าเนซึโกะจังเขาแข็งแกร่งมากเลยทุกคน อืมมีรูปภาพให้ด้วย อสูรอีกรูปหนึ่งด้วย เฮ้ยทุกคน พี่ฟ้าใสเจอทันจิโร่ ทันจิโร่เขากำลังตามหาเนซึโกะอยู่ทุกคนดูดิ ทันจิโร่กำลังตามหาน้องสาวของเขา ก็คือเนซึโกะนั่นแหละ เนซึโกะจัง เนซึโกะจังเป็นอะไรอ่ะ <laughs> คนพี่ฟ้าใสจะเปลี่ยนชุดเกราะบ้างนะ เป็นชุดเกราะนี้ โอ้โห แม่นย้ำเลยพี่ฟ้าใสเปลี่ยนเป็น ชุดเกราะสีน้ำเงินนะทุกคน พี่ฟ้าใสขอเปลี่ยนบ้าง พี่ฟ้าใสเบื่อชุดเกราะสีทอง เอาทีนี้ก็บิน พี่ฟ้าใสหาเนซึโกะจังก่อน เนซึโกะอยู่ไหนอะทุกคน เดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะไปวิ่งไล่เนซึโกะเดี๋ยวหา หารอบๆแถวๆนี้เอ้ยนั่นไงเห็นชื่อแล้ว ก็รู้ต้องว่าเนซึโกะ คน พี่ฟ้าใสจะไปแล้วแล้ว นี่ก็คือที่ซ่อนที่นี่ เอาไว้หลบหนีเนซึโกะจังนะทุกคน ตอนนี้เนซึโกะจังกำลังตามหาเราอยู่ เฮ้ยเนซึโกะจัง อย่าทำร้ายพี่ฟ้าใสนะ อย่าทำร้ายนะได้โปรดอย่าทำร้ายพี่ฟ้าใสนะ เฮ้ย เดี๋ยวดูหน่อย เฮ้ยเนซึโกะไปไหนแล้วทุกคน พี่ฟ้าใสแอบใช้ม้วนความเร็ว อ้าเนซึโกะเนซึโกะ เฮ้ย เมื่อกี้ตกใจหมดเลย เฮ้ยเนซึโกะจังใจร้ายมากเลยทุกคนดูดิ เนซึโกะพยายามเข้ามาหาเราไง พี่ฟ้าใสให้ดูแป๊บนึงนะ เฮ้ย หน้าเหมือนอสูรเลยอะทุกคน อุ้ยเนซึโกะไปแล้ว คนเนซึโกะไปแล้วทุกคน ตอนนี้พี่ฟ้าใสก็รอดเนซึโกะได้แล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวพี่ฟ้าใสลอง เนซึโกะอยู่ไหมทุกคน นั่นไงเนซึโกะ นั่นน่ะพี่ fahsai เห็นชื่อเนซึโกะแล้ว พี่ fahsai ออกไปดูหน่อย พี่ fahsai แอบไปดูเนซึโกะจังของพวกเราก่อนนะ นั่นไงเนซึโกะเขากำลังติดบั๊กอยู่ทุกคน ถ้าพี่ fahsai เข้าใกล้คือพี่ fahsai จะตุยแน่นอน เดี๋ยวพี่ fahsai ลองใกล้ๆอีกนิดนึงหน่อย ยังไงอยู่ใกล้กับเพื่อนๆนั้นอ่ะ โอ้โห ดูโฉมหน้า ดูโฉมหน้าแล้วไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะทุกคน เออเออเออเนซึโกะอย่าจะจำพี่ fahsai โอ้ยพี่ fahsai ก็ตุยมาจนได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน และค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย